ทุกคนแล้วก็จะมีพวงมาลัยตรงนี้ ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินไปชมไร่ที่2กันต่อไร่นาที่2นะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่3จุดนะแต่ละจุดก็จะมีหุ่นไล่กา ทุกจุดเลย ทุกคนหุ่นไล่กาจุดนี้ ข้าวทุกข้าวไร่นี้สวยงามมากทุกคนเขียวขจีเลย สบายดีสวัสดีคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่สยามสแควร์นะทุกคนตอนนี้ก็เดินสยามสแควร์ ซึ่งมันนี่จะพาทุกคนมาซุ่มทุ่งนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ เป็นแบบว่าทุ่งนาอยู่กลางกรุงเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่3 โมงนะคน3 โมงกว่าๆแล้วก็ ผู้คนก็จะเริ่มทยอยมากันเยอะเลย ตอนนี้ภาพบรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้องประมาณ3 โมงเกือบ4 โมง จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมทุ่งนากลางสยาม กลางสยามสแควร์ ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปดีกว่า เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะ ทุกคนสวยงามมากสยามสแควร์ทุกคน นี่แหละไทยแลนด์พี่น้องเลยพัฒนาทุกซอกทุกมุมเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทั่วประเทศ งามอีเลยพี่น้องในโมเมนต์ว่าส้มยังไงคือแบบมันกนาส้มแหละพี่น้องมันงามไม่ดีประเทศออกมาแบบเพิ่นปรับปรุง ภูมิทัศน์ต่างๆ เห็นบ่พี่น้อง ทุ่งนาทุกคนทุ่งนากลางสยามนะ มันน่าเชื่อว่าเพิ่นจะเอามาแบบมาตั้งไว้ในกลางสยามจังซี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นแบบ อีก <coughs> อย่างหนึ่งนะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เขามาเที่ยวเมืองไทย สวยงาม ตอนนี้วัยรุ่นก็เริ่มทยอยมาแต่ว่า ช่วงเพิ่นเอา ทุ่งนามา แบบมาวางแสดงนี่พี่น้อง ก็บ่มีแบบ นักดนตรีมาเล่นดนตรีนะเพิ่นบ่ให้ มาเล่นน่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าทุ่งนาจะเป็นของแท้หรือของปลอม เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็จะมีฟางอันนี้ ซุนบาเป็นของแท้พี่น้องแต่เพิ่นใส่โถดอกไม้มาอย่างนี้เพิ่นปลูกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบ ทุ่งนาเป็น มิดข้าวของแท้เลยล่ะ ของแท้เลยพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเอามาวางแสดงนี่เพิ่นก็จะมี ศูนย์เทนนะ มี ถังดับเพลิงด้วยแล้วก็จะมีพนักงานมา รดน้ำ ใส่ข้าว แต่เห็นว่าเขาจะใส่นะทุกคนโถดอกไม้มา คนก็จะเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วเข้ามาชมความ แปลกใหม่ สำหรับในกรุงเทพนะมันก็แปลกๆนะที่มีข้าวนาข้าวมาตั้งอยู่ในกรุงเทพกลางกรุงอะไรอย่างเนี้ย เป็นฝรั่งเขาก็เห็นแบบอะไรเนี่ยโอ้ my god อะไรเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็จะมี หุ่นไล่กานะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็น บ้านสวนไม่ได้ที่เขาใส่ข้าวนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอกวัวคอกควายเนี่ยแต่ไม่เห็นนะมันนี้ไม่เห็นควายไม่รู้ไปไหน สงสัยเข้าปล่อยเลย ตรงนี้ก็จะเป็น หุ่นไล่กานะทุกคน ก็จะมีพนักงานเขารดน้ำตลอดเลยเพื่อไม่ให้ข้าวมันแบบ ตายนะเพราะว่า แหลก ตรงนี้ก็จะเป็นคอกควาย แต่ไม่เห็นควายนะทุกคนสงสัยเขาปล่อยไปแล้วควายหรือว่ามันออกจากคอกไปเองหรือเปล่า ทุกคนมุมแบบโอ้โหเจริญสวยงามจริงๆ ไปเดี๋ยวเรามาดู บ้านสวนเขาเรียกโพงหำนะโพงที่เขาแบบ เป็นเก็บข้าว ตรงนี้เป็นที่เก็บข้าว ข้างในก็จะมีข้าวนะทุกคน ทำเหมือนของแท้ทุกอย่างเลยแหละ ก็มันของแท้เนาะ จะเป็นแบบนี้ ไล่กลิ่นอายของความเป็นแบบทุ่งนาทุ่งนาอยู่ ก็จะประมาณนี้ทุกคนสวยงามตามสไตล์ของ Thailand Made in Thailand ทุกคนแล้วก็จะมีพวงมาลัยตรงนี้ ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินไปชมไร่ที่2กันต่อไร่นาที่2นะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่3จุดนะแต่ละจุดก็จะมีหุ่นไล่กา ทุกจุดเลย ทุกคนหุ่นไล่กาจุดนี้ ข้าวทุกข้าวไร่นี้สวยงามมากทุกคนเขียวขจีเลย ข้างหน้านั้นก็จะมีอีก ไร่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็จะมีเกวียนด้วย ตรงนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษเลยทุกคนเพราะเขาออกมาจากห้างนั่นนะข้างหน้า ตรงนี้มีต้นไม้ร่มดี ร่มรื่นดีทุกคน ต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะอยู่ที่สยามสแควร์ มีต่างประเทศเขาก็มาถ่ายนะ คนญี่ปุ่นอะไรเขาก็มาถ่ายนะแบบนี้ บรรยากาศกำลังดี เดี๋ยวเราไปดู ไร่ที่3กันเลยว่าไร่นั้นข้าวจะสวยไหม ทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายอาหาร โซนนี้ ตรงนี้เป็นสยามวันนะทุกคนเข้าไปข้างในก็จะเป็นสยามวันคนเยอะมากเลย ตรงนี้เราสามารถขึ้นไปยืนได้นะทุกคนเดี๋ยว ส่วนจะพาทุกคนขึ้นไป สามารถขึ้นไปถ่ายรูปแบบเก๋ๆไกลได้เลยเนี่ย ทุกคนภาพบรรยากาศข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ส่วนไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคนแบบนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะไม่รู้เป็นเครื่องอะไรนะเครื่องปั่นน้ำไหม แล้วก็จะมีหุ่นไล่กา ภาพบรรยากาศมุมนี้สวยงามจริงๆ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าก็จะมีเกวียน เกวียนแล้วก็จะเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวเราดูกัน ตรงนี้เดี๋ยวเขาทำอะไรกัน ตรงนี้ก็จะมีชาวนาทุกคน เป็นชาวนา แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องอะไรทุกคน ศูนย์ไปดูนะเนี่ย เป็นเครื่องนวดข้าวหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเครื่องตำข้าวทุกคน เครื่องตำข้าว อันนี้เป็นเครื่องอะไรนี่ทุกคน ไม่ใช่เครื่องสิ อันนี้จะเป็นแบบชุมชน ชุมชนเล็กๆนะทุกคน ก็จะเป็นหลังคา เป็นกระตูบ เป็นบ้านแบบสมัยก่อนนะ มุงสังกะสี มุงฟางอะไรเนี่ย สวยงามเลย ทุกคน เป็นกระท่อม กระท่อมทำใจ นี่ก็จะเป็นบ้านสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะ อยู่ทุ่งนา บ้านผมก็จะเป็นแบบนี้แหละ เหมือนจริงเลยทุกคน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน